นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายนณวาจายะเจตสวาโสธังนามอิทิปติหาริการังพุทธรูปังอาหารวันทามิ สัพโโสกาเยนะวาจายะวจตัสาวาโสทลังนามะอิทิปติหาริการังพุทธรูปังอาหังวันทามิสัพโโสกาเยนะวาจายะเจตสาวาโสทลังนามะอิทิปติหาริการังพุทธรูปัง อาหางวันทามิสัพพโสอิติอิติอิต,อต,อติโสทโลโนโมพุทธยายะอิติอิติอิต,อต,อติโสทโลโนโมพุทธยายะอิติอิติอิติโสทโลนโมพุทธายะขอให้แค้วคาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะคะ